Please welcome the red corner, Sander!
และคู่ต่อไปค่ะ มุมแดงได้แก่แซเดอร์
Now we've seen the face of the red corner. Let's go meet the blue corner. Representing Thailand, please welcome Tari!
และมุมน้ำเงินได้แก่ ชาริส
นี่แหละครับ ไหว้ครูได้สวยงามครับแซนเดอร์ Beautifully done, the Thai ritual ไหว้ครู
ประสบการณ์ไม่น้อยแน่นะครับ ปักกางเกงศิษย์เจ้าพ่อ เป็นลูกศิษย์ของเพชรเอกเพชรโทศิษย์เจ้าพ่อแน่ เดิมทีนั้นอยู่ที่หัวหินนะครับ ค่ายนี้นะครับศิษย์เจ้าพ่อ
โอ้โห มาครับ นี่นะครับการเห็นชาวต่างชาติมาฝึกมวยไทยแล้วซึมซับไปยันไหว้ครูนี่มันประทับใจนะฮะ การทำให้คนหนึ่งคนอ่ะสืบสานจดจำและถ่ายทอดกันต่อเนี่ย มันเห็นแบบเนี้ยมันภูมิใจฮะ
ต้องบอกว่าก๊อปปี้ในแบบต้นฉบับคนไทยเลยนะครับ การไหว้ครูแซนเดอร์
เดี๋ยวต้องมาดูว่าจะมีแบบว่า
น่าจะถึง 91 นะคะ แต่จริงๆชั่งแล้ว 91 กิโลค่ะ
จริงครับ Heavy weight Heavy weight เลยก็ว่าได้นะ
วันนี้ดีเจของเราไม่มีลำไยเลย หรือว่าเขาขายหมดไปแล้วลำไยยังเหลือ
หมดฤดูแล้วค่ะ
ครับมาส่ง
เอายกที่หนึ่งครับแซนเดอร์
โอเค Fight round one เก่าๆครับ นี่ครับแซนเดอร์ครับ เก๋าๆเดินเปิดอุ้ยมีโยกเยกเฮ้
แน่แน่
ย
นั่นแน่
เฮ้ย I like very much Sander I like I like
ผมบอกแล้ว
เอ
ไม่ธรรมดาแน่นอนครับคนนี้
อ ทาริบอกมา ทาริเตะขวาไปแซนเดอร์บอกโอ้
แน่แน่
ยเตะหลอกเตะหลอกขึ้นบนด้วยต้องเตะอะไรเอ่ย เออเอาดิ
แซนเดอร์ศิษย์เจ้าพ่อนะ
อย่าไปหลงอย่าไปหลงทาริส เอาคืนเลยเขามาเต็มทรง เสิร์ฟเขาหน่อย เออ มีโยกมีโยก เออเอ
ก่
อมีโยกมีโยก
อนเป็นนักมวยเป็นนักเต้นฮิปฮอปมาก่อนค่ะ
เอ้ย
แซนเดอร์บอกว่าเมื่อก่อนเป็นดีเจอยู่ค่ะ
เออ
บอกแล้วไม่ได้มากเฉพาะ
เอ้ยหมัดขวาเย็บ
อายุนะอาวุธก็มากด้วย
หมัดขวาเย็บเตะซ้ายแซนเดอร์ครับแซนเดอร์ออกอาวุธ เออเตะขวาแซนเดอร์โอ้ยหลบด้วยของจริง อย่างเอ้ยโอ้โหหลบแล้วสวน โอ้โห ภาษาไทยของจริงอังกฤษคือ OG นี่โอ้ย OG OG แซนเดอร์มาเอ้ย OG โอ้โห
โอ้โห
เฮ้ย
ก้านคอเข้ามา
เฮ้ยเก๋าอะวะ
ตอนนี้
เก๋าจัด
ต้องเรียกว่าซือแปะเรียกอาจารย์
อ๋อได้ท่าแล้ว
ยกที่สองมาแล้วค่ะ
Sander versus Taria เดี๋ยวมาดูไอ้โยกเยกเมื่อกี้ยังมีให้ดูเปล่า
เอวยังดีอยู่หรือเปล่า
ทาริสทีเปิด ทาริสเป็นฝ่ายบุกบ้างครับ ยกนี้โอ้ยแซนเตะแลกกันไป โอ้โห โอ้โหแซนเดอร์มาเป็น combo นี่โอ้ยเข้าลำตัวได้ท้อง นี่เตะลูกหลอกจะเตะบนแต่มาเตะล่าง OG OG ของจริงว่ะ ค่ายนี้เขาไม่เน้นสร้างฝีมือเขาเน้นสร้างความมั่นใจด้วยนะ
ลีลาเขาดีจริงค่ะ
ทาริสโดนจับเตะรวบไม่โดน
แซนเดอร์บอกว่า
เคาะไป
แซนเดอร์เออาร์รวบขาอย่างเดียว
นี่ ซานเดอร์ครับ ลูกเตะเขามาแต่ไกลทาริสทีบ ถีบ เตะไปเตะสวนโอ้โหโอ้โห
เอาแล้วเอาแล้ว
เอาแล้วไม่เสีย้การแล้วไม่เสียการแล้ว
โอ ย
อ้าวเริ่มแล้ว
โดนไข่ลงอะเด้ไปนั่น
ไข่ลุมเป็นยังไงคะ
บอกแล้ว
โยกนักทาริสบอกเล็งตรงนี้แหละ โยกดีนัก
หลาน อย่าเล่นกล่องดวงใจปู่ดิ
แต่ผิดกติกาห้ามทำแบบนี้ห้ามเตะตรงนี้ผิดกติกานะครับขอย้ำ
เออ ต้องบอกว่ารุ่นนี้จุกนาน
และเมื่อกี้โดนนี่รู้สึกว่ารู้สึกได้ทั้งฝ่าเท้าหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกัน ไซส์เนเธอร์แลนด์ด้วยเอามา ตีครับเตะอัพทาริสบุกครับโอ้
โอ้
ยไปเลยไปเลยเตะล่างหลอกขึ้นบน ของจริง
ลูกนี้โดนเข้าเต็มๆครับ
หมอเรียกหมอหมอตื่นเลยหมอพุ่งมาเลย โอ้โห รุนแรง แม่นยำ
เต็มหลังเท้าครับ
น่ากลัวฮะ
เมื่อกี้บอกไปเล่นกล่องดวงใจสักพักเอาเลยค่ะ
นะฮะ hitbox เหมือนกล่องเหมือนกัน
ไม่เป็นไรค่ะไม่ได้
ชูมือนะครับกรรมการชูมือ ครับ
And of course the winner is Sanders from the red corner, representing Netherlands.
และผู้ชนะน็อกนะคะได้แก่ซันเดอร์จากเนเธอร์แลนด์
นะครับปิดบอกแล้วหนักจริง 91 กิโลกรัม โอเคฮะ take picture take picture นะถ่ายรูปกันหน่อยฮะ
หนักจริง อ่ะ ต่อยก็หนักค่ะเตะก็หนักอีก
Okay, to the center of the stage, please. Yep, very beautiful. To the right, to the right side.